สวัสดีครับ วิธีเปิดบัญชีกสิกรไทยออนไลน์นะครับ หรือ K-eSavings นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบออนไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดกันนะครับผม ก็ตัวนี้จะเปิดผ่านตัวแอปพลิเคชันของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน K+ นั่นเองนะครับผมก็เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเจอหน้าลักษณะตัวนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมา ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นเมนูนะครับ เปิดบัญชีเงินฝากนะครับทำการกดคลิกได้เลยครับผม แล้วก็จะเข้ามาเมนูต่อมานะครับ จะเป็น K-eSavings นะครับ Account ตัวนี้ก็คือเปิดบัญชี เงินฝากออมทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากด้วยตนเองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับ แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับมิถุนาแล้วก็ธันวาของทุกปีนะครับผมแล้วก็รับรายการเดินบัญชีทางอีเมลทุกเดือนนะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็ข้อที่ครับคือเปิดบัญชีได้สูงสุด 5 บัญชีต่อ 1 คนนั่นเองครับตัวนี้ก็ดูตรงนี้ครับแจ้งเตือนนะครับ การรับจ้างเปิดบัญชี หรือยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีมีโทษทางกฎหมายนั่นเองครับผมก็ไปดูวิธีการเปิดนะครับ กดด้านล่างได้เลยครับ เปิดบัญชีครับคลิกเข้ามาครับผม มาถึงเมนูต่อมานะครับ ก็ทำการใส่รหัส ที่เราเคยตั้งไว้ที่ K+ นะครับทำการใส่ให้เรียบร้อยครับผมเมื่อใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนต่อมาครับ เป็นการพิสูจน์และยืนยันตัวตนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ กดคำว่ายินยอมได้เลยครับผม ทีนี้เราก็ทำการต่อมานะครับ ก็จะเป็นยืนยันใบหน้านะครับ ก็คือจะมีการแนะนำต่างๆนะครับ ก็คือเตรียมตัวสแกนใบหน้านั่นเองนะครับก็คือไม่มีสิ่งของบดบังใบหน้านะครับ แล้วก็ไม่มีผมปิดบังใบหน้า แล้วก็ให้อยู่ในแสงจ้านะครับ ไม่มีบุคคลอื่นอยู่ด้านหลังนั่นเอง แล้วกดทำการเริ่มสแกนใบหน้าครับทำการกดเริ่มสแกนใบหน้าได้เลยครับผม เมนูต่อมานะครับ เมื่อสแกนใบหน้าผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอน เปิดบัญชีของ KE Service Saving นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ให้มีติ๊กนะครับ ว่าคุณไม่ใช่พลเมืองของอเมริกาทำการติ๊กนะครับผม แล้วก็ทำการกดยินยอมกดต่อไปได้เลยครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับข้อตกลงเงื่อนไขนะครับ ก็ทำการติ๊กให้เรียบร้อยครับ ก็ตรงนี้แอดขอผ่านไปเลยนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผม แล้วกดทำการต่อไปได้เลยครับ แล้วก็เมนูต่อมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของผู้สมัครนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ ดูชื่อตรวจสอบชื่อนามสกุลนะครับ ทั้งภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็วันเกิดนะครับ เบอร์มือถือนะครับ ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับที่เราให้ตามบัตรให้ไว้นะครับ ผมก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ข้อมูลอีเมลนะครับ ตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยครับ แล้วก็ที่อยู่ที่ติดต่อได้นะครับ ก็ทำการตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ ผมแล้วถ้าหากผิดนะครับทำการแก้ไขได้ที่รูปดินสอนะครับ ผมแล้วก็ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยก็กดต่อไปได้เลยครับผม แล้วก็มาถึง ลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาชีพและรายได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะให้ทำการเลือกนะครับผม แล้วก็ระบุเงินเดือนนะครับ แล้วก็แหล่งของที่มารายได้นะครับ ก็ทำการใส่นะครับ แล้วจะเป็นประเทศไทยนะฟิกมาอยู่แล้วนะครับ ผมเสร็จแล้วเราก็กดต่อไปได้เลยครับ เมนูต่อมานะครับก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของบัญชีนะครับเราก็ติ๊กให้ถูกต้องนะครับติ๊กเลือกตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็แหล่งที่มาของรายได้นะครับก็จะมีเงินออมนะครับ ธุรกิจส่วนตัวนะครับเงินเดือนแล้วก็มรดกของขวัญก็คือติ๊กตามที่ของเรานะครับผมแล้วก็ตัวต่อมาสาขาของบัญชีนะครับทำการเลือกนะครับแล้วก็จะเป็นกรุงเทพนะครับแล้วก็รหัสตรงนี้ถ้ามีแนะนำนะครับก็คือตรงนี้ไม่ต้องกรอกก็ได้ครับแล้วกดคำว่าต่อไปได้เลยครับผมเมนูต่อมาครับก็จะเป็นการสรุปข้อมูลนะครับตรงนี้ก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับบัญชีเงินฝากอิเล็กทรอนิกส์นะครับสาขาเจ้าของบัญชีก็เป็นกรุงเทพนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับชื่อนามสกุลนะครับภาษาอังกฤษตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เลขที่ต่างๆนะครับเป็นเลขที่ที่อยู่ต่างๆนะครับแล้วก็ที่เราใส่ข้อมูลมานะครับแล้วทำการกดยืนยันได้เลยครับก็ตรงนี้ก็กำลังดำเนินการครับก็จะขึ้นมาครับธนาคารได้รับคำขอและกำลังดำเนินการเปิดบัญชีให้กับ ทางตัวคุณนะครับผมตรงนี้ก็รอผลการเปิดบัญชีนะครับข้อความแจ้งเตือนผ่าน K+ แล้วก็ SMS นะครับธนาคารจะแจ้งผลเปิดบัญชีพร้อมรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีทาง SMS นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีเมลนะครับที่เราให้ไว้ครับก็คือตรงนี้ก็กลับสู่หน้าแรกได้เลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ